สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับอ้าวเรามาดูกันวิธีการรับมือกับคนที่เจ้าชู้นะเข้ามานะ คิดจะเข้ามาเจ้าชู้กับคุณคุณควรจะรับมืออย่างไรนะตามหลักในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับหรือว่าเรื่องของการทำนายทายทักนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะมักจะมีนิสัยปากแรงแต่ใจดีนะครับมักที่จะเป็นคนตรงไปตรงมานะครับแม้ว่าจะชอบพูดตรงนะบางทีพูดแรงนะคิดแบบไหนก็พูดอย่างนั้นนะดูเหมือนเนี่ยจะดูร้ายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับเขาเรียกว่า ปากร้ายแต่ใจดีว่ากันอย่างนั้นนะแถมเวลารักใครแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหคุณนี่จัดได้ว่าเป็นสายจริงจังสายซีเรียสนะกับเรื่องของความรักเป็นอย่างมากนะครับแนะนำนะให้ควบคุมสติและอารมณ์ตัวเองให้ดีนะครับเวลาในเรื่องของมีความรักหรือมีคนรักหรือมีคนเข้ามานะขายขนมจีบเรานะครับตัวคุณเองเนี่ยนะพึงอย่าวีนให้มากจนเกินไปนะครับไม่อย่างนั้นนะอาจจะไม่มีใครเนี่ยกล้าเข้าหาคุณนะแต่หากเจอคนที่ไม่จริงใจหรือคนหลายใจเมื่อไหร่แล้วล่ะก็สามารถวีนนะหรือว่าเวียงได้เต็มที่เลยนะครับหรือใช้ skill นะในเรื่องของการพูดตรงๆออกไปได้เลยนะครับคนที่มันคิดไม่ดีมันก็จะสลายหายไปในเร็ววันในทันทีนะครับยังไงคนที่เกิดวันพุธเนี่ยก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้เนาะถ้าเจอคนที่นะมันมาหวังจะหาผลประโยชน์กับเราหรือหาเศษหาเรยกับเรานะครับยังไงก็ขอบคุณคนที่เกิดวันพุธมากที่แวะเวียนมาฟังคลิปนี้นะครับขอบคุณจากใจครับผม